อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์ทั้งสองรูปในวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะเรายังได้รับความเมตตานะคะจะสนทนาธรรมกันต่อนะคะกับพระอาจารย์ทั้งสองรูปซึ่งเป็นพระมหาบวชอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็รูปแรกนะคะพระมหาเอกพงษ์เอกชโยแล้วก็พระมหาผดุงเกียรติธารณชโยค่ะ นะคะเราก็มาเริ่มต้นกันนะคะในเบรกที่แล้วเนี่ยพูดคุยถึงชีวิตของการเป็นสามเณรแล้ว
ค่ะ สามเณรอ่ะอีกสักนิดนึง
ค่ะแล้วก็อยากกลับเรียนถามพระอาจารย์เพิ่มเติมนะเจ้าค่ะพอเริ่มใช้ชีวิตสามเณรโตขึ้นแล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะพอเป็นสามเณรโตเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลน้องๆสามเณรที่เข้ามาใหม่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
พระอาจารย์ทั้งสองรูปได้รับหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างในการรับบุญเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสามเณรบ้างเจ้าค่ะ
ก็ตัวของหลวงพี่ก็ได้รับหน้าที่จากพระอาจารย์ให้เป็นเอ่อ รองหัวหน้าศูนย์สารวิชาครับ ก็ดูเรื่องพวก การเรียนการ ศึกษาของน้องๆสามเณรครับ
เจ้าค่ะ
ครับ
แล้วของหลวงพี่พระมหาผดุงเกียรติแล้วเจ้าคะ
หลวงพี่ก็ได้รับหน้าที่เป็น พี่เนนนาราภิวัฒน์นะครับก็คือดูแลกิจวัตรกิจกรรมนะครับ ส่วนรวมตั้งแต่ตื่นนอนถึงเข้านอนนะครับของน้องเนนทุกรูปเลยนะ ก็
อืม
อืม
ใครมาช้ามาสายก็ต้อง มี
บทฝึก
บทฝึกกฎระเบียบ
อ๋อ มี
อืม
จะโหดนะ
บทฝึกเจ้าค่ะ
ค่ะ แล้วมองแล้วเหมือนกระจกย้อนไปเหมือนกับตัวเราบ้างไหมเจ้าคะ
<laughs>
<laughs> มีเคสอะไรน่ารักน่ารักอยากจะแชร์เล่าให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้อนุโมทนาบุญกันบ้างไหมคะ
ก็ ตอนเป็นน้องเนนนะก็ ก็เหมือนพอพอเป็นพี่เนนก็รู้สึกเหมือน วิบากกรรมที่เราทำไว้ ที่เราทำไว้ตอนเป็นเด็กๆครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นน้องเนนก็บางทีเรามาช้าอย่างเงี้ยเจอพี่เนนปุ๊บเดินมาพี่เนนก็กลัวโดนลงโทษครับก็ก็วิ่งหนี
อ
อื
ก็
ม
ม
โอนตามเฮ้ยจะหนีไปไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายก็หนีไม่รอดนะเพราะพี่เนนนั่นตัวใหญ่กว่า
ค่ะ อ
อื
ื
ม
มเพราะว่า
ก็ต้องโดน
เอ่อ
ลงโทษ
น้องๆจากอกโยมพ่อโยมแม่มารุ่นพี่นะคะพระอาจารย์ก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่
ก็ต้องดูแล อ่ะแล้วเรื่องของการเรียนบ้างแล้วเจ้าคะพระมหาเอกพงศ์ดูแลอย่างไรเพราะว่าการเรียนนี่เรียนทั้งวิชาภาษาต่างๆเนาะแล้วก็เรียนบาลีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมี
อืม ทางโลกทางธรรม
มีความยากง่ายในการดูแลน้องๆสามเณรให้เรียนยังไงบ้างเจ้าคะ
ค่ะ
ก็ มีการเช็คสายเช็คขาดครับทางโรงเรียนครับ พอเช็คสายเช็คขาดเสร็จก็จะส่งรายชื่อมาให้กับหมู่กุฏิครับ แล้วก็พอหมู่กุฏิ
อืม
ส่งเออพอหมู่กุฏิรับมาก็จะมาให้กับหัวหน้าศูนย์แล้วก็รองหัวหน้าศูนย์ครับให้มาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีบทลงโทษแต่ว่าเป็นแบบการรับบุญมากกว่าครับ
อืม
มีการรับบุญให้แบบเออไปแก้ครับถ้ามีอีกก็รับอีกเรื่อยๆ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โฮ
อยากขออนุญาตถามพระอาจารย์สักนิดหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องวัยเยาว์ของสามเณรเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการขบฉันค่ะพระอาจารย์คือด้วยความที่ยังเป็นเด็กๆกันอยู่และการที่เราฝึกในเรื่องของการไม่ให้เสียงดังไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยคือใช้เวลาฝึกยากไหมเจ้าคะวิธีการที่จะทำให้สามเณรแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเฉพาะไม่ให้ได้ยินเสียงในการขบฉันหรือมีเสียงกระทบกันของจานชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเด็กนี่ยากมากเลยทีเดียว
อืม
แรกๆก็ตอนที่หลวงพี่เข้ามาก็ เอ่อก็ต้องเท้าความนิดนึงครับตอนที่เข้ามานะครับก็พระอาจารย์ไม่ไปเลี้ยงนะพี่เนน เอ่อเข้ามาถึงปุ๊บท่านก็แจกเอ่อบาตรก่อนเลยครับ ที่จะให้ฝึกให้เราฉันในบาตรครับแล้วก็แจกช้อนแจกส้อมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
แล้วพอตอนที่เราฉันครับเราก็ไม่สามารถเลือกได้ครับเพราะว่าเอ่อจะมีพระอาจารย์หรือว่าพี่เนนเนี่ยคอยตักให้ครับ เราก็ต้องเดิน ถือบาตรไปนะครับแล้วก็เอ่อพี่เนนกับพระอาจารย์ก็จะตักให้ก็จะถามเราว่าเอาประมาณไหนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วถ้าฉันไม่หมดแล้วก็มีบทลงโทษอีกครับ
อ
ก็ต้อืงฉันให้หมดนะเพราะว่าเราเป็นคนเอ่อ
ม
บอกเองครับว่าจะเอาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ปริมาณ
อืม
แล้วพอเอากลับมาปุ๊บมาถึงที่ก็ต้องฉันพร้อมกันรอ
อืม
ไว้ครบทุกรูป
เจ้าค่ะ
แล้วการฉันในบาตรเนี่ยมันคือมันมันยากมากครับเพราะว่า
อืม
เราต้องใช้ช้อนส้อมยาวๆใช่ไหมครับแล้วก็ คือจะขยับนิดขยับหน่อยไม่ได้เพราะว่าจะกระทบข้างบาตรอะไรเงี้ยเสียงก็
ใช่
อ๋อ
จะดังเจ๊งอะไร
เจ้าค่ะ
พระอาจารย์พี่เนนท่านที่นั่งฉันอยู่รอบข้างท่านได้ยินนั่นก็แบบว่าเสียงใคร
อื
อืม
ม ค่ะ
เพื่อนก็จะเพื่อนก็จะมองมาข้างว่าเฮ้ยเสียงเจ้าอ่ะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับแล้วเพราะว่า เอ่อถ้าเราไม่ยอมรับนะครับก็กฎระเบียบก็คือรับผิดชอบทั้งหมู่คณะนะครับเพราะว่าเราไปไหนเราเอาเอาหมู่คณะไว้ก่อนครับเป็นทีมครับไปไหนเป็นทีม
อืม ค่ะ อืม ความเป็นหมู่คณะความเป็นทีมสำคัญที่สุดนะคะ
เราต้องยอมรับ
อืม
แล้วก็พระอาจารย์ก็มีเหตุและผลให้กับน้องๆสามเณรทุกรูปด้วยนะคะ
ครับ
อืม เจ้าค่ะ แล้วทีนี้ต้องถามพอเริ่มเป็นสามเณรโต เริ่มดูแลสามเณรน้องๆแล้ว ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น พระอาจารย์ทั้งสองรูปมีความรับผิดชอบทั้งต่อตัวเองเนาะแล้วก็หมู่คณะอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ค่ะ
อยากให้ได้ถ่ายทอดเรื่องราว ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องราวของตัวเองทั้งต้องเรียนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ดูแลคนอื่น น้องๆสามเณรด้วยเนี่ยนะเจ้าคะ
ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนแบบว่า รับรับโชคคูณสองครับมันจะมันจะหนักขึ้นมาอีก
<chuckles>
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแลทั้งหมู่คณะให้น้องๆให้อยู่ในกฎระเบียบที่อ่าพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงวางไว้ด้วยแล้วก็
อืม
ก็ต้องมาดู ดูแลการเรียนของตัวเองด้วยแล้วก็กิจวัตรของตัวเองครับเพราะว่ามันจะต้องไปควบคู่กันครับ
อืม
เพราะว่าการเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายเนี่ยมัน มันต้องเขาเรียกว่าไงอะ มีทุกอย่างที่สมบูรณ์ครับ
อืมพระอาจารย์ใช้คำพูดดีเนาะ
อืม ค่ะ
มีทุกอย่างที่สมบูรณ์เพราะว่าเพราะว่าท่านต้องฝึกตนตั้งแต่เด็กๆไงในการที่จะไปทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระอาจารย์พระมหาผดุงเกียรติแล้วเจ้าคะเป็นยังไงบ้างกับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งต่อตนเองแล้วก็หมู่คณะเพิ่มเติมมาเจ้าค่ะ
อันนี้สำคัญ ค่ะ
ก็ได้รู้สึกว่ามันคือการสร้างบารมีอย่างหนึ่งครับคือเราจะท้อแท้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันคือ เราเกิดมาก็เพื่อสร้างบารมีครับเพราะว่าเห็นมีพี่เณรเป็นไอดอลครับตอนเป็นสามเณรตัวเล็กครับมีพี่เณร พี่เณรสมัยก่อนก็เป็นไอดอลพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเป็นไอดอลอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเราเห็นอย่างท่านแล้วเราก็มีกำลังใจที่จะทำหน้าที่นี้ครับ ก็หลายอย่างครับทั้งหน้าที่การดูแลส่วนรวมของหมู่คณะ น้องเณรเอ่อไปดูแลพื้นที่ลงพื้นที่ดูแลพื้นที่ของน้องเณรครับบางทีเจอสิ่งอะไรที่ไม่เรียบร้อยในหมู่กุฏิเราก็ต้องเก็บมาไว้ในใจก่อนครับ
อืม
แล้วพอถึง
อืม
ภารกิจที่เราว่างๆแล้วก็ต้องไปทำครับเพราะว่าพอเราไปทำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำภารกิจส่วนตัวมาเอาผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็เอาประโยชน์ส่วนรวมด้วย เพื่อความเรียบร้อยของหมู่คณะ
อืม
อืมหือก็ต้องบอกว่าดูว่าพระอาจารย์ทั้งสองรูปคือมีความรับผิดชอบเกินตัวเลยเนาะ
เจ้าค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่เรียกได้ว่าเป็นต้นบุญต้นแบบตั้งแต่ยังเป็นสามเณรอยู่เลยนะเจ้าคะ
อืม
ทีนี้มาถึงในเรื่องของการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูกผู้ชาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้ตัดสินใจอยากที่จะบวชอุทิศชีวิต ตอนนั้นตัดสินใจอะไรมาดลใจหรือว่าใครเป็นไอดอลพระอาจารย์เจ้าคะ พระมหา พระมหาเอกพงศ์ก่อนเจ้าค่ะ
เออ ก็ การที่ตัดสินใจมาได้เพราะว่า เอ่อเรามองไปข้างๆก็ยังมีหมู่คณะมีเพื่อนในรุ่นอยู่ครับแล้วก็ท่านก็บวชไปแล้วบางรูปก็มีครับบวชไปก่อนนะครับเพราะว่าเรามารุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่า เอ่อเขาเรียกว่าไงการศึกษาของเราแบบ แต่ละขั้นเนี่ยเรายังไปไม่ถึงครับ
ค่ะ
เราก็จะโดนเซฟไว้รุ่นนั้นรุ่นรุ่นหลังๆก่อนครับ
อืม
แล้วก็พอกว่าจะผ่านไปได้ก็ เอ่อยากอยู่
อืม
ครับ
อืมเจ้าค่ะแล้วทีนี้ พระอาจารย์ท่านมีเกณฑ์เนาะหรือว่าอะไรในการคัดเลือกกว่าว่าเพราะว่าสามเณรวัดพระธรรมกายก็ไม่ใช่มีแค่
เป็นหลักพัน
เออไม่ใช่มีแค่หลักสิบที่ที่ที่บวชกันอย่างเงี้ยนะเจ้าคะ
ใช่ ว่าคุณสมบัติ
คุณสมบัติของของพระมหาที่จะบวชอุทิศชีวิตเนี่ยนะเจ้าคะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดหน่อยว่าโอ้โหมีหลักการเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
อืม ผู้ที่จะได้บวช มีอะไรบ้าง
ก็มีอย่างแรกนะครับก็คือต้องจบนักจบจบนักธรรมเอกก่อนครับ
ค่ะ
จบนักธรรมเอกเสร็จแล้วก็ต้องสอบบาลีให้ได้ประโยคสามครับ
อืม
แล้วก็
อืม
กิจวัตรกิจกรรมครับเปอร์เซ็นต์ต้องผ่านด้วยครับ
อืม
ครับก็กว่าจะได้มาเป็นพระมหาที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยกันว่า
ค่ะ
ผ่านมาด้วยกันก็ยากอยู่
อืม ไม่ใช่ง่ายๆ
อืมไม่ใช่ง่ายๆเออบางคนอาจจะคิดว่าง่ายนะ
อ่าแต่ถ้า ใช่ แต่ถ้ามีความตั้งใจจริง มีความเพียร
ครับ
ก็ไม่ยาก ถูกต้องไหมเจ้าคะ
อ่าแล้ววินาทีที่ทราบแล้วเจ้าคะพระมหาผดุงเกียรติบ้างเจ้าค่ะ
อืม
วินาทีที่ทราบว่าเนี่ยแหละจะต้องเข้าสู่การบวชอุทิศชีวิตแล้วเนี่ยนะเจ้าคะความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการ บวชอุทิศชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สามเณรธรรมกายเนี่ยทุกรูปนะครับคือตั้งใจ นะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายอันสูงสุดแล้วครับที่ที่ที่จะการเข้ามาเป็นสามเณรธรรมกายและได้บวชอุทิศชีวิตนะครับ
อืม
ก็ตอนที่หลวงพี่เนี่ยผ่านอุปสรรคมาตั้งแต่นวกหนึ่งนะครับคือต้องสอบผ่านนักธรรมเอกแล้วก็ทรงบาลีไวยากรณ์สีเล่มลวดเนี่ยแล้วก็สอบผ่านประโยคสามพอหลวงพี่ทำครบแล้วก็กิจวัตรเนี่ยพอหลวงพี่ทำครบทุกอย่างบริบูรณ์แล้วหลวงพี่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับอนุญาตได้บวชอุทิศชีวิตนะครับได้อนุมัติได้รับการอนุมัติจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนะครับรู้สึก ปลื้มมากและเหมือนยกภูเขาออกจากอกครับว่าเราได้
อืม
ทำเป้าหมายขั้นที่สองของเราได้สำเร็จแล้วครับขั้นแรกก็คือเป็นสามเณรนะครับขั้นที่สองก็คือได้บวชเป็นพระภิกษุ
ค่ะ
อุทิศชีวิตในพุทธศาสนารู้สึกดีใจมากครับ
อืม
ค่ะ
อืมโอ้โหฟังน้ำเสียงของพระอาจารย์แล้วรู้สึก
เบิกบานนะคะ
ปลื้ม
และทีนี้พอรู้แล้วเตรียมตัวเตรียมการกันอย่างไรบ้างคะในพระอาจารย์ทั้งสองรูปค่ะ
เอ่อก็ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อครับให้เข้าไปปฏิบัติธรรมที่อาสมพุทธบุตรแก้วครับประมาณ สองสาม เดือนครับ
อื
ก็ต้องบอกว่าได้
ม
ได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ เริ่มนึกตั้งแต่วันแรกครับที่เราเข้ามาบวชครับว่าเราเป็นยังไงโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้มันผ่านอะไรมามั่งครับ
อืม
มัน มันรู้สึกว่าปลื้มมากๆโอ้โห
แล้วนั่งปฏิบัติธรรมได้ดีมากๆ หรือว่าเห็นความสุขภายในอะไรยังไงบ้างไหมเจ้าคะพระมหา เอกพงศ์ค่ะ
ก็ไม่ ก็แค่ อ่าเน้นเน้นความสบายมากกว่าครับเพราะว่า
อืม
เรายังไม่ได้ไปถึงขั้นที่แบบสูงๆครับ
ค่ะ
ครับก็
พระม
เน้นความสบายแล้วก็ทบทวน
จะเน้นความ ใช่ครับตัวเอง
กิจวัตรการใช้ชีวิตตั้งแต่เป็นสามเณรก็เหมือนทบทวนบุญแล้วก็ทบทวนบารมีของตัวเองเนี่ยนะเจ้าคะ
อืม ค่ะ
ส่วนพระมหาผดุงเกียรติแล้วเจ้าคะเป็นอย่างไรบ้าง
เตรียมตัวยังไง
การเตรียมตัว
ก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าการบวชที่ชีวิตนี้ก็มีตั้งแต่ปีรุ่นแรกนะครับของพี่เณรบวชที่ชีวิตรุ่นแรกก็มีตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สามสิบหกครับจนมาถึงปีของหลวงพี่ครับก็จัดบวชมาเรื่อยๆปีของหลวงพี่ก็เป็นปีที่รุ่นที่สามสิบแล้วนะครับ
อืม
เป็นรุ่นที่สามสิบแล้วมหาชีวิตรุ่นที่สามสิบ ครับก็ตอนที่ยังเป็นสามเณรเต็มบวชครับก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อนะครับทั้งสองให้ไปนั่งสมาธิที่อาสมพุทธบุตรแก้วนะครับเพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริงนะครับ แล้วก็เพื่อทำกายวาจาใจ ของตัวเองนะครับให้บริสุทธิ์มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นเนื้อนาบุญใหญ่ให้กับญาติโยมที่มาเป็นกำลังใจและร่วมงานวันบวชชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับก็รู้สึกว่า ทำให้หลวงพี่นะครับได้ มี เอ่อแบบใจใส
อืม
ใจสบายนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์นะครับพร้อมแล้วที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
อืม อืมเจ้าค่ะอ๋อพอทีนี้พระอาจารย์พูดถึงการร่วมงานเนี่ยนะเจ้าค่ะต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการจัดงานเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า แต่ว่าในปีนี้เองก็จัดตรงนะเพราะว่าการบวชอุทิศชีวิตเนี่ยทุกๆปีจะเป็นการบวชในวันวิสาขบูชาปีนี้เจ้าค่ะได้บวชถึงสิบเจ็ดรูปนะเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดบรรยากาศของงานในวันนั้นหน่อยเจ้าค่ะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรพระอาจารย์มีความ
ค่ะ อืม โยมพ่อโยมแม่เป็นยังไง
ตื่นเต้นหรือเปล่า
เห็นหน้าท่านอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
<laughs> นะเจ้าค่ะในการที่จะร่วมประกอบพิธีกรรมแล้วก็โยมพ่อโยมแม่ปลื้มยังไงบ้างเจ้าค่ะนิมนต์พระมหาเอกพงศ์ก่อนเจ้าค่ะ
ครับก็ต้อง บอกว่าตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าพอเราเดินลงจากรถมามาจากอาสมพุทธบุตรแล้วก็เดินลงมาเนี่ย คือ ไม่ไม่เชื่อในสายตาว่าจะมีเอ่อญาติโยมนะครับ มาได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าทั้งนั้นเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยครับ แล้วก็ ยิ่งยิ่งดีใจไปกว่านั้นก็คือเอ่อ พี่ชายครับมาด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าปกติแล้ว พี่ชายนี่จะติดต่อยากมากๆครับ แต่ว่าวันวันบวชของหลวงพี่ก็มามาด้วย แล้วก็โยมแม่ก็มาด้วยครับ
อืม
ก็เลยปลื้มครับ ต้องบอกว่าตอนวันวันซ้อมครับ ก็ก่อนวันบวชหนึ่งวันครับ ก็ต้องบอกว่าซ้อมนี่ปวดขามากครับ แต่พอเดินเข้าโบสถ์ไปแล้วก็ไปกล่าวคำ ขอบวชครับ ต้องบอกว่า ไอสิ่งที่ปวดมาแล้วก็อะไรก็ไม่มีเลยครับ คือเป็นเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มาก
อืมตอนนั้นหายปวดเพราะว่าความปลื้มใจ
ใช่
อืม
ปีติใจมันทดแทนอาการปวดหรือเปล่าเจ้าคะพระอาจารย์
ครับ ใช่น่าจะใช่ครับว่าเราไม่ได้คิดอะไรด้วยครับ
อืม
ค่ะ พระมหาผดุงเกียรติล่ะเจ้าคะ
เจ้าค่ะ
ก็ของพี่นะครับ หลังจากที่ได้เก็บตัว รักษาใจนั่งธรรมะนะครับ พอได้ถึงวันบวชนะครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ ก็ได้ฝึกธรรมะรักษาใจอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งวันเลย แล้วก็ได้นั่งรถออกมาเพื่อจะเข้าพิธีอุปสมบท
อืม
แล้วพอลงจาก รถนะครับ ก็ได้เดินก้าวขาเข้าสู่อุโบสถวัดพระธรรมกายนะครับ ก็รู้สึกปลื้มใจมากครับ รู้สึกน่าจะปลื้มที่สุดแล้ว
อืม
รู้สึกว่าปลื้มไม่หยุดแล้ว มองซ้ายมองขวาก็เจอแต่ญาติโยมผู้มีบุญนะ ก็รู้สึกปลื้มทั้งญาติโยมที่มาร่วมงานด้วย แล้วก็ปลื้มที่เราที่รู้สึกว่าเราจะได้บวชเป็นพระภิกษุ เป็น
อืม
ส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยแล้วนะ
ค่ะ
ก็ พอได้เข้าไปในพิธีอุปสมบทนะครับ ตอนที่กล่าวคำ ขอ อุปสมบทนะครับ หลวงพี่รู้สึกว่าปลื้มมากเลยครับรู้สึกลืมทุกอย่างทุกขเวทนาที่ <laughs> กำลัง
อืม
นั่งคุกเข่าอยู่อะไรเงี้ยก็คือไม่มีเลยหายไปเลย
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ค่ะ
ปลื้มทั้งตัวเองแล้วก็มองพระประธานในโบสถ์แล้วก็กล่าวคำขออุปสมบทไป
อืม
ด้วยก็รู้สึกแบบว่ามันปลื้มมากนี่คือความสำเร็จของเราเลยที่เราสั่งสมมานับเป็นสามเณรมาเก้าปีอะไรเงี้ย
อื
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็
ม
แล้วก็ในส่วนของพระมหาผดุงเกียรติทราบมาว่าพระอาจารย์ก็มีความตั้งใจอยากที่จะน้อมนำบุญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายนี้ให้กับใครเจ้าคะ เห็นบอกว่า
ให้กับ
อืม
ยาครับให้กับพ่อครับ
อืม
ที่ได้ล่วงลับไปตั้งแต่หลวงพี่ยังอายุประมาณเจ็ดขวบครับตอนนั้นหลวงพี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ
พอโยมพ่อที่ล่วงลับไปหลวงพี่ก็รู้สึกเอ่อยังไม่รู้สึกเสียใจครับว่าตอนนั้นยังเป็นเด็กตัวเล็กอยู่ครับแต่รู้สึกว่าเราพ่อเราได้เสียไปแล้วครับก็รู้สึกว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณท่านนะครับที่ให้กำเนิดเราอยากจะเอาบุญที่เราบวชเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เอ่ออุทิศชีวิตเนี่ยถวายอกให้กับพุทธศาสนาเนี่ย ให้กับท่านนะครับเพื่อที่จะให้ท่านนะครับ ได้ขึ้นสวรรค์นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ว่าการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ก็คือที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยก็คือการบวชนะครับ
อืม
เป็นบุญใหญ่ที่สุดแล้ว
ค่ะและเชื่อแน่ว่า
อืมให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
โยมพ่อก็ได้อยู่ในสวรรค์อย่างที่พระอาจารย์ตั้งใจนะเจ้าค่ะ
อืมนะเจ้าค่ะ ทีนี้มาถามบรรยากาศของการที่ได้มีโอกาสเพราะว่าน่าจะได้พูดคุยกับโยมพ่อโยมแม่กันบ้างเนี่ยนะเจ้าค่ะว่าท่านปลื้มปิติใจอย่างไรกับการที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปเนี่ย
ค่ะ
อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาแบบนี้พระมหาเอกพงษ์เจ้าค่ะ
หลังหลังบวชใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
ก็เอ่อต้องบอกว่าหลังหลังจากบวชเสร็จเนี่ยก็เดินลงโบสถ์มาโยมแม่ก็บอกว่า โยมแม่อาจจะไม่ได้คุยด้วยนะเพราะว่า อ่าโยมแม่ต้องไปจุดมาฆประทีปต่อครับตอนในวันนั้นนะครับจะมีจุดก็เลยไม่ได้คุยกันครับ
อืม อืม แบบ
ก็ไปคุยกันอีกทีก็หลังจาก อ่าวันบวชเสร็จไปแล้วครับ
อืม
ท่านเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ ก็แม่ก็บอกว่าปลื้มใจครับเพราะเพราะว่ามีลูกชายก็ ที่อยู่ในพุทธศาสนานี่ก็แค่คนเดียวครับเพราะว่าพี่ก็ทำงานอยู่ข้างนอกครับแม่ก็อยากจะเกาะชายผ้าเหลืองเรา
อืม
ไป ที่บนสวรรค์ครับ
อื
อืม
มเจ้าค่ะแล้วของโยมแม่หรือว่าโยมป้าโยมยายของพระมหาผดุงเกียรติแล้วเจ้าคะท่านได้มาร่วมงานด้วยหรือเปล่าเจ้าคะ
เจ้าค่ะ
ที่ก็โยมยายอันนี้ก็ได้ได้เสียไปแล้วตอนที่
อืม เจ้าค่ะ
ประกาศรับพัดประโยคสามพอดี
อืม
ค่ะ
รู้สึกเออเศร้าใจนะครับตอนนั้นแต่ก็เอาบุญก็ด้วยบุญบวชเนี่ยก็อุทิศให้ท่านนะ
อืม
แต่ก็โยมป้าก็ไม่สามารถมาได้ครับเพราะว่าด้วยอาการที่เป็นแก่แล้วเป็น
อืม
อืม
โรคชราอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่สามารถจะนั่งรถนานๆได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เป็นโยมโยมแม่ครับที่มาครับแล้วก็ หลวงพี่นี่มีพี่น้องกันสองคนครับหลวงพี่เป็นคนที่สองก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่งครับที่ได้มาร่วมงานด้วยแล้วก็น้องอีกหลายๆท่านครับ
อืม เจ้าค่ะ ค่ะ
ก็โยมพี่ก็ปลื้มมากนะครับที่เห็น น้องชายตัวเองบวชครับก็ร้องไห้ตั้งแต่เจอหน้า
อ
อื
ื
มเจ้าค่ะ
ม
ได้
เป็นน้ำตาแห่งความปีติใจนะเจ้าค่ะ แล้วก็เมื่อบวชได้สำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับผู้สนับสนุนโครงการบวชอุทิศชีวิตในครั้งนี้ หรือว่าเอ่อสำหรับกัลยาณมิตรที่เอ่อได้มีส่วนในงานบุญนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานบวชเจ้าค่ะ
ก็ สำหรับตัวหลวงพี่นะครับ ก็อย่างแรกก็ขอกราบ ขอบพระคุณครับหลวงพ่อทั้งสองที่คอยเอ่อสนับสนุนส่งเสริม เป็นกำลังใจครับ แล้วก็ ให้ความรู้นะครับว่า เกิดมาทำไมนะครับ แล้วก็ตายแล้วไปไหนครับ ให้รู้จักความจริงของชีวิตครับ แล้วก็ขอบพระคุณพระอาจารย์ผู้เลี้ยงด้วยครับ ที่คอย ดูแลเอาใจใส่แล้วก็ ประคับประคองหลวงพี่ครับ ให้อยู่ในเส้นทางนี้ครับ ไม่ว่าหลวงพี่จะผิดขนาดไหนท่านก็ยังจะให้อภัยให้เราได้แก้ไขแล้วครับ แล้วก็ขอ ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทุกท่านที่สนับสนุนส่งเสริมทั้งปัจจัยเทธรรมครับ จนหลวงพี่ได้มายืนณจุดๆนี้ก็คือการได้บวชเป็นพระภิกษุอุทิศชีวิตครับผม
เจ้าค่ะพระมหาผดุงเกียรติบ้างเจ้าค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองครับที่คอยเป็น ขอขอบคุณหลวงพ่อทั้งสองครับที่คอยเป็นต้นบุญต้นแบบ คอย สนับสนุน ทุกอย่างแม้กระทั่งภัตตาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆครับเพื่อที่จะให้สามเณรเนี่ยอยู่การสร้างบารมีได้อย่างสะดวกแล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงครับที่คอย อบรมสั่งสอนขนาบแล้วขนาบอีกครับสอนแล้วสอนอีกครับบอกแล้วบอกอีกครับจน จนมาเป็นสามเณรดีเป็นพระภิกษุ ดีๆในพุทธศาสนาแล้วก็ขอบคุณโยมพ่อโยมแม่ครับที่ ให้กำเนิดแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ โยมโยม ทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนให้การดูแลมาตลอด ก็ขอคุณโยมทุกท่านนะครับได้บุญกับหลวงพี่ที่ได้บวชเป็นสามเณรวัดธรรมกาย แล้วก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ มหาอุทิศชีวิตในพุทธศาสนานี้ด้วยนะครับ
สา
สาธุเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะ
ธุเจ้าค่ะ
พอบวชแล้วทำความปรารถนาแรก เอ่อ ปรารถนาที่สองเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเจ้าค่ะ เป้าหมายที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปมีความตั้งใจเอาไว้ว่าจะช่วยงานหมู่คณะ
อืม
ช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ พระมหาเอกพงศ์ก่อนเจ้าค่ะ
ก็อย่างแรกนะครับเป้าหมายส่วนตัวก็อยากจะ พยายามเรียนให้ไป ถึงประโยคเก้าด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเป้าหมายส่วนรวมนะครับของพระพุทธศาสนาก็คือ อ่าอยากจะไปสอนศีลธรรมให้กับเด็กๆตามโรงเรียนนะครับ
อืม
อืม
ตามชั้นอนุบาลชั้นถึงป หก อะครับ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าตอนหลวงพี่เป็นอ่าเป็นเด็กครับก็จะมีพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายนะครับไปสอนไปสอนศีลธรรมครับสอนเรื่องพวกศีลห้าพวกการนั่งธรรมะครับ
อืม ค่ะ
ตอนอ่าตอนหลวงพี่เรียนอยู่โรงโรงเรียนหลวงพี่ก็อยู่หน้าวัดนี่นะครับ
อืม
ก็เห็นแล้วก็โอ้โหชอบครับอยากอยากจะสอนเด็กๆครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออ เด็กเด็กคุยกับเราอย่างนี้ครับแล้วเราชอบครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้ต้องบอกว่า
อืม
เอ่อเทคโนโลยีเข้าถึงตัวนี่ก็เร็วมากครับการที่จะเอาเอ่ออะไรสักอย่างครับผมเข้าไปสอนเนี่ยต้องบอกว่าก็ยากครับก็เลยอยากจะให้เด็กเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้ เข้าใจวัดเข้าใจพระพุทธศาสนาก็อยากให้ อ่าได้อยู่กับวัดได้อยู่กับพุทธศาสนาไม่ไม่อยากให้ทิ้งพุทธศาสนาไปครับ
อืม
ต้องเราต้องช่วยกันรักษาแล้วก็
อืม ค่ะ
ให้ยืนยาว ไปเป็นแบบพันๆปีครับตาม
อืมพระอาจารย์อยาก
อืม
ไป
จะเน้นที่ประเทศไทยอย่างเดียวก่อนไหมเจ้าคะหรือว่าอยากจะไปที่ต่างประเทศด้วยบ้างไหมคะ
เน้นประเทศไทย
<chuckles>
เน้นประเทศไทยก่อนครับช่วงนี้
ประเทศไทยก่อนนะคะ <chuckles> โอเคเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแล้วพระมหาผดุงเกียรติแล้วเจ้าคะ
ก็ของหลวงพี่นะครับก็เป้าหมายอย่างแรกเลยก็คือจบประโยคเก้าแล้วแล้วก็เข้าถึงธรรมะภายในครับ ส่วนหน้าที่ก็แล้วแต่หมู่คณะที่จะมอบหมายครับ จะให้ไปเทศสอนที่ต่างจังหวัดหรือว่าช่วยงานที่วัดหรือว่าไปต่างประเทศหลวงพี่ก็ ก็ได้หมดครับอยู่ที่เขาจะหมู่คณะจะมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไร
อ
อืมแต่พระอาจารย์มีประเทศในใจไหมเจ้าคะว่าแบบมีความสนใจอยากที่จะไปที่ไหนเผื่อว่าท่านเจ้าอาวาสหรือว่าญาติโยม
ื ม เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
<laughs> ที่อยู่เนี่ยฟังแล้วอาจจะได้ปลื้มใจว่าอ๋อเดี๋ยวจะเตรียมต้อนรับพระมหาบัวอุทิศชีวิตแล้วมีไหมเจ้าคะ
<chuckles> จะได้เตรียม <chuckles> มีไหมคะ
ก็ น่าจะยังครับ
ยังนะเจ้าค่ะ
ยังนะเจ้าคะก็คือประเทศไหนอยากจะนิมนต์พระมหาบัวอุทิศชีวิตได้ก็นี่เลยนะคะเตรียมตัวเอาไว้เลย
อืมค่ะ ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าพระอาจารย์มารายการผู้ออกแบบชีวิตทั้งดีทั้งทีปกติจะต้องถามแต่เชื่อแน่ว่าพระอาจารย์ได้ออกแบบชีวิตได้อย่างงดงามอยู่แล้วคำถามสุดท้ายค่ะพระอาจารย์คะเวลามีจำกัดอย่าเริ่มต้นจากพระมหาเอกพงศ์ก่อนนะเจ้าคะว่า ทีนี้พอเราตั้งใจที่จะบวชอุทิศชีวิตแล้วเนี่ย แสดงว่าเรามีความสุขในเพศสมณะอยากจะถามพระอาจารย์ว่าสุขแบบพระเนี่ย
เป็นอย่างไร
มันเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าคะจึงทำให้อยากอยู่ต่อเจ้าค่ะ
ก็ต้องบอกว่า เหมือนเรายกระดับจากคนธรรมดาครับขึ้นมาเป็น ส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยครับก็คือการได้บวชเป็นสามเณรได้บวชเป็นพระภิกษุครับ ก็ต้องบอกว่ามันมันไม่ต้องไปกังวลอะไรครับเพราะว่าเราอยู่ แบบว่าชีวิตเนี้ยมัน มันเราอยู่ในเพศที่ต้องบอกว่าดีที่สุดแล้วครับก็ อยากจะ ต้องบอกว่าขอเชิญชวนแล้วกันครับผู้ชายแมนๆก็อยากจะให้มาบวชครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าพระพุทธศาสนานี่ ก็พระก็น้อยลงครับวัดร้างก็เยอะขึ้นก็อยากจะเชิญชวนให้มาบวชครับเพราะว่ามัน ความสุขเนี่ยมัน หลวงพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายครับมันมันต้องมาลองด้วยตัวเองครับ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะดูแต่ข่าวแล้วก็แบบเออพระทำนู้นทำนี้ไม่ดีครับเพราะว่าต้องต้องมาลองจริงๆครับก็อยากจะให้มาลองดูครับ
อืม อืม
เจ้าค่ะ พระมหาผดุงเกียรติเจ้าค่ะ
นี่ก็ <coughs> สุขอย่างสมณะของพี่นะครับก็คือด้วยความที่เราบวชตั้งแต่เด็กนะครับหลวงพี่ก็มองเห็นถึง ทางโลกนะครับด้วยความที่มองจากญาติโยมของเราใกล้ตัวเนี่ยคนใกล้ตัว ว่าทางโลกเนี่ยเราต้องไปทำมาหากิน ทำงานบางทีก็ปวดหัวกับ งานธุรกิจที่เราทำอยู่
ค่ะ
บางทีก็ต้องมาดูค่าน้ำมันค่าอะไรหลายๆอย่างค่าใช้จ่ายในครอบครัว บางคนก็มีภรรยาอะไรเงี้ยก็ต้อง เลี้ยงลูกส่งลูกค่าเทอมลูกอะไรหลายๆอย่างครับซึ่งมัน วุ่นวาย รู้สึกวุ่นวายมากครับซึ่งหลวงพี่รู้สึกว่าการอยู่เป็นเพศสมณะเนี่ยเราโชคดีมากเราไม่ต้องไปวุ่นวายอย่างเหมือนกับ ชาวโลกคนทางโลกเนี่ย เราอยู่แค่ อยู่แค่ตัวของเราเองอยู่กับตัวเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายนะครับทำอะไรก็เป็นบุญไปหมดแม้กระทั่งการรักษาสุขภาพตัวเองครับก็ถือว่าเป็นการรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนาแล้วเพราะว่า ถ้าเราไม่รักษาสุขภาพตัวเองครับถ้าหลวงพี่ไม่รักษาสุขภาพตัวเองแล้วหลวงพี่เกิดอาการป่วยขึ้นมาแล้วก็อาจจะมรณภาพไปด้วยความรวดเร็วนะก็แปลว่าไม่ได้รักษา อายุพระพุทธศาสนาไม่รักษาไม่ได้รักษาสมบัติของพระศาสนา
อืม
เพราะว่าการบวชเนี่ยก็คือแม้เราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะเรียนพระบาลี ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นบุญใหญ่ มันรู้สึกว่าทำให้หลวงพี่เนี่ยมีความสุขกับเพศนี้มากอยู่แล้วรู้สึกว่ามีความสุขไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร
เจ้าค่ะ อืม
อยู่ด้วยใจสงบใจใสๆสบายๆครับผม
โอ้นะเจ้าค่ะสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ทางรายการได้รับเรื่องราวดีๆจากพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะเจ้าค่ะที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดชีวิตสมณะชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง
ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระมหาเอกพงษ์เอกชโย และพระมหาผดุงเกียรติธารณชโย พระมหาบวชอุทิศชีวิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เริ่มพรครับ
เจริญพรครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักด้วยนะคะโดยเฉพาะท่านชายที่ชมรายการอยู่นะคะสุขแบบพระเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองและที่สำคัญนะคะทดแทนคุณของบิดามารดาได้ดีที่สุดเป็นของขวัญล้ำค่าให้กับผู้มีพระคุณของเรานั่นคือคุณพ่อคุณแม่ของเราก็อย่าลืมนะคะทุกๆโครงการก็สมัครบวชกันได้ติดตามทางสถานี
ค่ะ
GBN ของเรากันได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะคุณสุชาดาระยะอินดิฉันสายใจวลีพร้อมทีมงานรวมถึงพระอาจารย์นะคะก็ลาไปก่อนอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ใจ ของเรา